ทักทายทุกคน วันนี้จะทำหมูอบกรอบ หมูนี้หมักไว้ตั้งแต่เมื่อวานเป็นหมูสามชั้นซี่โครง รีบไป รีบไป หมักอบหมูกรอบตามสไตล์ของคนนอร์เวย์เนาะทุกคน ทุกคน <laughs> ไม่รู้ฟอยล์นี่มันโดนอะไรโดนน้ำหรือเปล่าไม่แน่ใจเปิดออกมาแล้วเป็นอย่างเงี้ย โอเคทุกคน หมูสามชั้นที่มีหนัง เอามาล้างทำความสะอาดเสร็จแล้วก็บั้งเองนะทุกคนเนี่ยอันนี้หนังข้างบนเนาะแล้วก็บั้งเป็นแบบนี้ นี่ ทุกคน นี่ก็จะประมาณนี้เป็นหมูดิบนะทุกคนบางคนถามว่า หมูเอาไป ต้มไหมคะไม่ต้องต้มค่ะเพราะเราจะอบอยู่แล้วเนาะทุกคน เป็นหมูดิบ เสร็จแล้วเนี่ยเราบั้งตามชอบเลยบางครั้งซื้อได้แบบที่เขาบั้งมาให้แล้วเรียบร้อยเนาะทุกคนบั้งเป็นชิ้นๆลูกเต๋าแบบนี้เนาะ บางทีก็ไม่ได้ก็เอามาทำเองจ้ะทุกคนล้างทำความสะอาดอย่างดีบ้างแล้วก็ ทุกคน หมักด้วยเกลือกับพริกไทยป่นแค่นั้นเลยเดี๋ยวเราเอาไปเข้าเตาอบจ้ะ ก่อนที่เราจะเข้าเตาอบนะทุกคน ขอปิดฟอยล์ไว้อีก ชั้นหนึ่ง ประมาณนี้ เดี๋ยวเอาเข้าเตาอบ ปิดฟอยล์ไว้อย่างนี้ใส่เตาอบความร้อน225ไว้สักประมาณ 25-30 นาทีเพื่อให้ข้างในมันสุกเนาะข้างในหมูมันสุกก่อนทุกคน แล้วค่อยเดี๋ยวเอาฟอยล์ออกอ่ะมาดูอีกประมาณ 25-30 นาทีเนาะทุกคนโอเคทุกคน เราเอาฟอยล์ออกแล้วนะแล้วปิด เนี่ยนี่ก็ลดไฟลงเหลือ108สัก180นะทุกคนเหลือ180หนูเละเป็นชั่วโมงนู่นแหละจ้ะชั่วโมงครึ่งนู่นแหละนะ ใจเย็นๆ ทุกคนจะทำน้ำพริกหนุ่มโอ้ยไผจะปิดประตูคักแน่ <laughs> สะเทือนมาถึงข้างบนเลย จะทำนั่นเห็นบ่ โอ้ย เดี๋ยวไปเบิ่งแป๊บหนึ่งจ้ะ ปิดประตูยังคักแน่แท้เอ้ย ทำน้ำพริกหนุ่ม คั่วพริกคั่วหอมกับกระเทียมไว้แล้วจ้ะ กำลังร้อนๆ มันฮ้อนฮ้อนไป ลมแรงมาเป็นอาทิตย์แล้วทุกคน แต่วันนี้ร้อนกว่าเมื่อวานมาก นี่หอมกระเทียมคั่วจ้ะ เดี๋ยวโขลกอันนี้ก่อน
โขลก
ใส่
ผงชูรส
<laughs> ใส่ผงชูรสไป
พริกหยวก
<laughs> ล้างมือก่อนทุกคน
ครับ
จะใส่เกลือจ้ะทุกคน
เกลือ
พริกหนุ่ม เสร็จแล้วทุกคนใส่เกลือแค่นั้นแหละ เสร็จเลยจ้าทุกคนน้ำพริกหนุ่มง่ายๆของแม่เด้อ
เสร็จแล้ว ครับ หมูกรอบได้หมูกรอบอบได้แล้วครับ ปิดไฟ เอาออก อือหือ
มันใหม่แมันบ่
บอก
ถาด ไอ้นี่มันไหม้
ธาตุใหม่
ถาด
หมูมันไม่ใหม่
หมูไหม้ไหมหมูเกือบไหม้
เอ้า มันหล่นมาตรงนี้ยังไง
เอาหล่นไปได้ไง ไอ้หยองแหละ
น้องคิดว่า
คือว่าละสู ได้หรือเปล่าชิมนะ
อยากเล่น
อ้าวอยากเล่น ซุปบละสู
สุกแล้วครับ อืม อืม
อะไรอ่ะเค็มป่ะ
ไม่ครับ
น่ากินไหม
Jag vet inte, jag såg inte att ni som
ทุกคน เอาจานมา แซ่บก็แซ่บก็กินไปเนาะ
ครับกินไปโนะ
หมักแค่เกลือกับพริกไทยสองอย่าง เสร็จแล้วจ้าทุกคน มันบดจ้าทุกคนไม่รู้แม่จะทำเยอะไปไหนก่อนมันบดเนี่ย
เต็มหม้อ
ถั่วลันเตาจ้า
Nej, nu har jag tagit den.
Jag vill ha en med mycket sån här.
Du vill ha det?
Va? Jag trodde du inte gillade det bara.
Tack så mycket.
Ja.
Jag kan ta de två.
Rush, om du vet så vet jag.
บราวซอสจ้าทุกคนสำเร็จรูปจ้า
De sa det för länge sedan.
แมทธิวใส่อะไร
ทุกอย่างครับ
ใส่ทุกอย่าง
อืม
เอาแค่นี้ไปแล้วกัน
กินหลายโพด
เดี๋ยวค่อยไปใส่ที่โน่น
ฮะ
ทุกคน เป็นตาแซ่บ
เป็นตาแซ่บครับ
อืมอืมอืม
โอ้
น้ำพริกหนุ่ม
น้ำพริกอะไร
น้ำพริกหนุ่ม
หนุ่ม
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 ไม่ใช่นุ่ม
ต้อง ลง
เสียงต่ำ น้ำพริกหนุ่ม
ครับ
เสียงต่ำ
ต่ำหนุ่ม
เออ
ตำปลาเดก
โอเคกินข้าวแล้งกันจ้ะทักทายทุกคนเด้อ
แม่เขากิน
กินอะไร แมลงวัน
มัน นั่งบนนี้
เหรอ
ก็กิน
เอาอ่ะชิมดูสิ หมูหมักแต่เมื่อวานเนี่ยไม่รู้เป็นไง ใช้เวลา2 ชั่วโมงอะประมาณนั้นนะทุกคนในการอบหมูอะ กินครับ
อืม
นุ่มไหม
อืม
โอ้ jättebra.
มันฝรั่งในมันบด ใช่มันฝรั่ง
ทุกครั้งแม่จะหมักไว้1 วัน
1 คืน
1 คืน
2 วัน
2 วัน
แล้วก็มาทำ
ครับ
กินไป
กินไปกินไปกินไป
เดี๋ยว
เซฟ เซฟเซฟ เซฟเซฟ
เอาเลยแม่
โอ้ยนะลืม
พริกหนุ่ม
กินข้าว
ครับ แม่ผมขอชิม พริกหยวก หนุ่ม
น้อยพริกหนุ่มน้ำพริกหนุ่ม
น้ำพริกหนุ่ม
อืม อืม
ครับ
มันเผ็ดนะ
กับแตง บอด
อืม
Vill du ha en kungแตง
Ja, det är här. Du har målat färg på dina fingrar.
โอเคdå tar jag den själv.
ล้างมือหรือยังหยอง
Ja. ไหน ยังไม่ล้างมือ มันไม่ออกทุกคน
ล้างแล้ว
ล้างแล้ว แอนกินครับ อืม
มันเผ็ดครับ
โอ้
มันเผ็ดบอก
อืม
I can feel it more.
<laughs>
อร่อยดี
I can feeling good.
อืม
<laughs>
มันอร่อยดีทุกคนน้ำเผ็ดนิดนึง
อืม แซ่บนะ
อืม
เผ็ดนะ อิหลี กินไป
ไปกินน้ำมันก็เผ็ดละเนาะกินตอนมันบ่เผ็ดได้อละแม่
อร่อย
น้ำก็แซ่บอ๋อนี่คืออะไร
มันไม่ติดครับต้องใช้ช้อนตัก
อืมอืมอืม
แบบนี้ครับ
Det var helt okej mamma.
Det var köpet.
อืม
Jag vill typ pröva med ribba mamma.
อืม
Jag vill pröva med ribba.
อืม
Jag ska inte så som
Så här. Uff, du kan ta dina egna.
อืม พอพอพอ มันเผ็ดเนาะ
อืม
เดี๋ยวนี้แม่กินเผ็ดไม่ได้เหมือนกัน
แต่อันนี้เป็น ส้มตำตำแตง กินกับหมู
คิดอยู่เหมือนกันว่าจะตำแตง
อีหลี
อืม โอ้มันเข้ากันดี
อืม
อืม อืมอืม อืม
ทุกคนวันนี้ผมไม่ได้ทำอะไรก็ผม นั่งที่บ้านวาดรูป
อืม
วันนี้แมทธิวได้นอน ตอนเช้าไม่มีซ้อม อู้ fresh อืมอืมอืม
อืม
ได้พักผ่อนหนึ่งวัน อีหลีวะทุกคน
ดีแล้ว
ดีมาก
แม่ได้ชิมยัง
อืม
หมู กรอบ
Jag har sovit idag då?
อ๋อ
ชิมแล้วอร่อยดิ
Jag såg det. Ja, nya.
Jag tar en till, mamma.
อืม
Det var för gott.
Ja.
กินเลย
Kolla. Så gott.
Det är bättre att lägga ner på skeden.
เอาเลย ไม่แพงหรอก
ต้องใส่หมูด้วย
นี่บอกความ คิดก่อน
คิดเหงาคิด
ไปไป
ไปก็ไป
หมูอร่อยดีทุกคน
อืม
แมงวันตัวนี้เนี่ย
ชอบมายุ่งกับอาหาร
อืม
Så gott.
Köpa papper.
Quiero.
Jag vill äta frukost.
Då behöver du inte böja nästa. För du ska inte ha två böjningar efter varandra, fattar du?
Mm. Men Alex tror att det var una perro.
Jag sa inte det.
Det är un perro.
Men jag tror ändå, skulle ni vara där så skulle ni kunna prata bättre. Är ni med?
Vadå?
I Spanien, om ni till exempel var där. Tror ni skulle kunna fråga mycket mer saker på spanska.
Vadå?
Om ni var i Spanien. Det ska vara lätt lättare.
Så om vi åker till Spanien nu, vi är där första dagen.
Så skulle.
Någon kommer ställa oss en fråga så fattar vi. Nej, absolut inte.
Nej, nej, kanske inte, men alltså det kommer förstå det fortare och fortare.
Så tänk lite.
Du kan tänka lite, una perro?
Jag sa inte una.
Jag gav en sån enkel fråga för att han skulle visa att han var bra på språket och han förstörde det.
Men det är faktiskt
และถ้าบอกว่าฉันกินข้าวเหรอ
Att jag spiser.
Ah!
มอสเอลสันมอส
Jag Jag vet inte. Jag vet inte.
Jag vet bara att mat eller middag är comido.
Jag spiser mat.
Ja, men jag vet inte.
Comida.
Comio eller?
Om du kommer till restaurangen då, Alexander.
Como. Como.
Alex.
Comio.
Nu frågar jag dig, Alexander.
Comi?
Alex. Du kommer till restaurangen och träffar servitören.
Jag vet
Jag vill ha ett bord
Men jag orkar faktiskt inte.
för fyra personer.
Ja. Okej.
Vad är bord på svenska? Jag vet att CS är stora.
Alltså det är jättedåligt!
Nej, jag glömde, vänta, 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 vänta.
Han kan ju inte alls spanska.
ลืมภาษาสเปนหมดแล้วเลยหยอง
Quiero una. Ah, mesa, mesa.
Mesa.
Mm.
Mesa คือโต๊ะเหรอ
Mm. Mm.
Okej, kör, fortsätt. Du svarar på en annan fråga.
คือโต๊ะอาหารเหรอ
Jag trodde du skulle säga.
Nej, du ska säga. Det är en fråga till båda.
Quiero una mesa
Una mesa.
por cuatro personas.
เฮ้ย ingen höra.
Quiero una mesa por cuatro personas.
Quiero una mesa.
Quiero una mesa
Una mesa
por
por
él.
Nej, är det para? Nej, por.
Por
Para.
อ่ะหยองเอ้ยพาแม่งงแล้วเนี่ยหยอง
Jag vet inte.
Nej, nej, det kanske är para, för para mig är för mig.
Ja. Para.
Para cuatro personas.
En gång till เฮ้ย
Quiero
Quiero
una mesa
una mesa
para.
para para เหรอ
Är det para él eller är det bara para? Para él.
Mm.
Para. Cuatro.
Para para
Para.
Para Catamero
Cuatro.
Cuatro
Personas.
Persona
Personas.
Persona.
Mm. Yeah.
Quattro stagioni.
Mm,
ถ้าฉันดื่มนม อ่ะ
Fyra ostar va?
Huh?
Pizza.
ถ้าดื่มนมอ่ะฉันดื่มนมอ่ะ
Bebido. Leche. La leche.
Fast bebido, det är ju, jag har druckit
Va?
mjölk. Bebido.
Jag dricker mjölk då.
Är det inte bebido?
เฮ้ย
Bebio.
Är det inte bebo?
Bebo. Bebo. Bebo la leche.
Nej, inte la leche.
Bebo leche.
เออซี
Bebo leche.
Men varför
Men
เบบู
sí.
använder du la ibland och inte la ibland?
เบบู
Jag vet inte.
Leche.
Alex?
เบบูเลเช
Jag frågar på magkänsla.
Alex?
ไม่รู้ถูกปะแต่ว่า
อืม
Men Alex, en fråga då. Ibland använder du la leche och inte la. Vad är skillnaden?
Mjölk och mjölken.
Ah, okej.
อืม
Okej, men vad är jag vet på spanska?
Mm?
ถ้าฉันไม่รู้อ่ะ
ฉันไม่รู้
อืมยายเวทดิแกสมา
No sé.
ยายเวทดิแก
No sé.
no sé
Mm, och då har jag frågan, vad är jag vet?
no sé
คำนี้มันชื่อใช้อยู่มาก
อ๋อใช้เพื่อตอบคำถามครูว่าฉันไม่รู้
อืม
Och vad är.
ว่าอะไร
Yo no sé.
No yo sé
Yo
yo
no
no
sé.
sé
Sé.
ไม่ต้อง
yo no sé
มีโยโนด้วย
ฮะ
ไม่ต้องมีโย
ไม่ต้องมี
No.
yo
Jag pleier å si no sé.
no sé อ่า
Ja, det är bara att dra ett förkortning så att säga. Typ.
อ๋อแต่ ว่า
Och vad är då, vad är jag vet?
Jag vet inte vad det är, för jag använder aldrig det ordet. Jag säger aldrig jag vet, jag säger bara jag vet inte.
Och vad är jag vet inte på spanska?
No sé.
Och vad är jag vet?
Sí sé.
Nej!
Det där är ju någon, det där
Vad är?
fattar ju.
En gång till på.
Nej, du får säga det.
Säg en gång till.
Ta bort si.
Ta bort si.
Se.
Se.
Ja, alltså dumma.
อ่ะ en gång till.
Se.
ฉันรู้ อ่ะ
Jag säger inte på lektionerna förut.
Se bara. ฉันรู้
Ja.
เอาฉันไปไหนอ่ะ
ฉันไปไหน
ฉันรู้
Ja, men det är allerede.
ผมรู้
Ja, se. Ma.
Se
Allerede.
Se
Så om någon säger till dig så här, du bara, se.
วะ
Ja.
วะ
Ja.
Kommer inte jag se.
Så som jag kommer in till
Som jag vet. Jag vet ยังมีสองคำนะ
Ja, men det ser man.
Se.
Alex, om jag kommer in till dig och säger att din tavla är skitfin, du bara, se.
Mm.
Ah, shit. <laughs>
จริงเหรอ
Nej. Jag säger heller jag ser.
Det skulle ikke være så kort.
Mm.
Nei da. Nei da.
Fast men fast du säger bara
Jag säger no sé.
no sé.
No sé.
Ja, för han vet aldrig.
Jag kanไม่รู้
Och även om du vet så kommer du säga det för du vill inte svara på någonting.
อืม
Så om läraren frågar dig om du vet kommer du bara no sé.
บอกภาษา
อืม
หรือฝืนภาษาสเปนไงทุกคน
Ja, beror på.
อเล็กทิ้งไป แล้วนะอเล็กลืมเยอะเลยเล็ก
Om det är lätt att säga det.
Mm.
ฮะ
Una cerveza, por favor.
Men jeg kan trenge mat.
ฮะ
Jeg skal trenge.
Nei, jo, trenger jo. Jo, selvfølgelig, du trenger.
Una Nocco, por favor.
อ่ะ
อืม
Una Nocco, por favor.
Oh no.
Una Nocco. Eller Celsius.
โอเคจ้ะทุกคน เป็นไง อิ่มไหมอ๋อกินผักหมดเลย
Alltså, jag äter inte det.
นี่ไว้พรุ่งนี้จ้ะแซ่บอยู่จ้ะ
Ge dem till mamma.
ข่อยเอามาเพิ่มน้ำปลาอีกนิดนึงนะนั่นละก็กินไปกับข้าวโอเคจ้าทุกคนเดี๋ยวฝากคลิปไว้สำหรับจ้าเดี๋ยวพบกันใหม่เด้อสบายดีสวัสดีบ๊าย
Nu
บาย
Bye bye. Bye bye.